อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูในส่วนของการทำเกลียวนะครับ จากในส่วนของแบบงานเนี่ยจะมีเกลียวในส่วนปลาย ซึ่งจะอยู่ในส่วนของอ่าชิ้นงานกลึงนะครับ ลักษณะของงานเกลียวในที่นี้เป็น เอ็ม สิบ คูณ สองจุดห้า นะครับ ระยะความยาว ยี่สิบสี่มิลลิเมตรเกลียวเป็น เอ็ม สิบ คูณระยะ pitch สองจุดห้า ฉะนั้นเบื้องต้นเราจะก็ทำผิวในส่วนของ diameter ยี่สิบ ก่อนนะครับ แล้วก็ขนาดความยาว ยี่สิบสี่ ตามแบบงาน ขั้นตอนการทำเกลียวนะครับ โดยใช้ลักษณะของคำสั่ง Thraed นะครับ จะอยู่ในส่วนของ Home Wizard คลิกลงมานะครับ มันจะมีคำสั่ง Thraed ตรงนี้ที่เป็นลักษณะของเกลียว ให้เราทำการคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วในส่วนของการเลือกผิวนะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ Thraed Location ก็คือตำแหน่งของผิวเกลียวนั่นเอง เขาจะถามหาอะไรครับ ถามหาในส่วนปลายก็คือส่วนเริ่มต้นของเกลียวนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็เป็น end condition ก็คือต้องการให้เกลียวเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ จากแบบงานนะครับ ดูจากแบบงานอ่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ความยาว ส่วนความโตก็เป็น M ยี่สิบคูณ สองจุดห้า เราก็ให้ความยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ เสร็จแล้ว specification นะครับ ให้เลือกรูปแบบเป็น metric die นะครับ ถ้าเป็น metric tape ในที่นี้ก็จะเป็นการ tape เกลียวใน แต่ถ้าเป็น inch tape ก็จะเป็น tape เกลียวในแบบหน่วยนิ้วนะครับ inch die ก็เป็นการทำเกลียวนอกหน่วยเป็นนิ้ว ในที่นี้เราต้องการเป็นหน่วยเมตริกนะครับ ก็จะเป็น metric die เสร็จแล้วเราก็จะเลือกไซส์ในส่วนของอ่าเกลียวนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เอ็ม หนึ่งจุดสอง คูณ ศูนย์จุดสองห้า จนไปถึงใหญ่สุดในที่นี้ก็จะเป็น เอ็ม เก้าสิบ คูณระยะ pitch หก สิ่งที่เราต้องการจากแบบก็คือ เอ็ม ยี่สิบห้า อ่า เอ็ม ยี่สิบ คูณ สองจุดห้า นะครับ เอ็ม ยี่สิบ คูณ สองจุดห้า เราก็เลื่อนหานะครับ เอ็ม ยี่สิบ คูณ สองจุดห้า อ่า ต่อมาในส่วนตรงนี้เราต้องการเป็นเกลียวแบบเกลียวขวานะครับ เราก็เลือก right hand thread นะครับ ก็สามารถเลือกเป็นเกลียวซ้ายก็ได้นะครับ ก็สามารถเลือกตัดในส่วนของผิวเริ่มแล้วก็ผิวจบได้ ในที่นี้เราก็เลือกในลักษณะของทั่วไป แล้วเราก็มาทำการกำหนดผิวเริ่มจากขอบตรงนี้ครับอ่าในส่วนของโปรแกรมก็จะทำการ simulate มาให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวอย่าง ซึ่งเราเห็นว่าเนี่ยส่วนของตัวอย่างตรงเนี้ยเกลียวด้านหน้ามันไม่สุดใช่ไหมครับ เกลียวด้านหลังก็ไม่สุดอ่าดูจากตรงนี้ก็ไม่สุดนะครับงั้นวิธีการแก้ไขตรงเนี้ยว่าจะให้เกลียวเนี่ยมันเริ่มต้นถูกต้องเนี่ย เราจะใช้ในลักษณะของการ offset นะครับ offset ออกไป ในที่นี้เรากด offset เข้าไป เราก็ทำการกำหนดขนาดนะครับ ใส่เข้าไป สองมิลลิเมตรจะเห็นว่า offset ในที่นี้มัน offset ถอยหลังไปนะครับ offset ถอยหลังไป เราก็กดย้อนแกนนะครับ กด reverse นะครับ ย้อนออกมาให้มันมาอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ในส่วนของการเริ่มเกลียวก็จะอยู่ส่วนนี้ครับ อ่าเราก็สังเกตในส่วนของผิวเกลียว ให้มันเหมาะสมกับลักษณะงานจริงนะครับ อ่าลักษณะงานจริง ผิวในส่วนตรงนี้มันเป็นผิวที่เราต้องการให้เกิดเกลียวทั้งตัวนะครับ เกิดเกลียวทั้งตัวพร้อมกับให้มีการหมุนรอบของเกลียวที่ครบ ฉะนั้นเรา offset ออกมาแล้วเราลองกำหนดขนาดเพิ่มดูนะครับ ให้เป็นเท่าไหร่ครับ เราเป็น ยี่สิบห้า ดู อ่า เห็นว่าเกลียวตรงปลายเนี่ยมันก็จะเพิ่มผิวมาให้นะครับ ก็ทำให้เป็นการกลึงเกลียวที่สุดขั้นตอนนะครับ ส่วนในตอนเริ่มก็เป็นไงครับ เริ่มได้สุดเช่นเดียวกัน อ่า ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดตกลง อ่า ก็จะได้เกลียวมาลักษณะนี้นะครับ อ่า จะเห็นว่าตรงนี้ยังมีปัญหาในเรื่องของเกลียวที่ไม่สุด เราก็สามารถกลับย้อนไป edit ได้ในส่วนของ Thraed นะครับ ก็ edit feature ทำการขยับตำแหน่งเพิ่มอีกนะครับ ขยับตำแหน่งเพิ่มอีก อ่า เพิ่มดู ให้มันครบรอบนะครับ ให้มันครบรอบของเกลียว ถ้ามันไม่ครบรอบมันจะทำให้มันเกิดผิวลักษณะที่มันค้างอยู่แบบเมื่อกี้นะครับ อ่า ตรงนี้เห็นไหมปลายของผิวนะครับ มันสิ้นสุดแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นก็โอเค อ่า ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ offset ออกอีก สัก สองจุดสอง ดู อ่า ก็จะทำให้ในส่วนของผิวเนี่ยมันถูกตัดไปนะครับ ส่วนของตรงปลายก็สิ้นสุดพอดีนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มได้ อ่า ยี่สิบหกจุดสอง เพิ่มไปอีกสองดูซิว่าตำแหน่งของเกลียวเนี่ยจะสุดไหม โอเค สิ้นสุดพอดีครับ ก็กดตกลง นี่ ผิวของเกลียวก็จะได้มาตามนี้นะครับ เป็นเกลียวขวานะครับ เอ็ม ยี่สิบ คูณ สองจุดห้า นะครับ ก็ถ้ายังไงก็ลองทำดูนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ